สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกสาวจะมาผัดกะหล่ำปีดอกเล็กนะคะกะหล่ำปีดอกเล็กค่ะ มันจะหอมกรอบอร่อยค่ะ ผัดอะไรลูกผัดกุ้งแห้งค่ะ คั่วกุ้งแห้งก่อนนะคะ กระเทียมเจียวเอาไว้แล้วค่ะ คั่วจนกุ้งกรอบนะคะ
โอ้ ย้อนหลัง
กุ้งก็ตักใส่ถ้วยก่อนค่ะ ในกระทะนี้ก็คือน้ำมันที่คั่วกุ้งแห้งเมื่อกี้นะคะ ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ตอนนี้คุณแม่ได้แต่ถือกล้องค่ะ สบายไปเลย ไม่ต้องลงมือทำ ใส่ซอสหอยนะคะ ถ้าภาษาจีนฮกเกี้ยนเรียกโออิ๋วค่ะ โออิ๋ว ซอสหอยโออิ๋วนะคะ ภาษาฮกเกี้ยน ผักนี้ก็เรียกว่ากะหล่ำปีดอกเล็กผัดกุ้งแห้ง ซอสหอยนะคะ รสดีหน่อยค่ะ อันนี้คือกระเทียมเจียวค่ะ กระเทียมเจียวนะคะ ใส่กระเทียมเจียวเยอะๆหอมค่ะ สุกแล้วค่ะ กะหล่ำปีดอกเล็กผัดกุ้งแห้งซอสหอยนะคะนี่ค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ โอ้ใส่กระเทียมเจียวเยอะๆหอมค่ะ
กุ้งแห้ง
กุ้งแห้งกระเทียมเจียวเนาะ อันนี้กุ้งแห้งค่ะ
เทียมเจียว
กระเทียมเจียว
ผัดกะหล่ำปีดอกเล็ก กุ้งแห้งซอสหอยนะคะ ราดกระเทียมเจียวค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you terima kasih kamsia.
ย่า